วิธีตัดใจจากคนที่มีเจ้าของแล้ว ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถไปต่อได้ และมันทำให้ดึงคุณค่าของเราลง ดังนั้นแล้วมีวิธีการนะคะที่คุณจะสามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ ข้อแรก ตัดการติดต่อจากเขาทุกช่องทาง เขาอาจจะมาทำให้หนูรู้สึกดีแหละว่ารักนู่นนี่นั่น แต่เขามีเจ้าของแล้ว ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ หนูคนเดียวที่เป็นฝ่ายเจ็บและก็เจ็บ ดังนั้นไม่ต้องไปติดต่อเขานะคะ ไม่ต้องไปหลงคารมของเขาว่า เออ ฉันรักเธอนะ ฉันไม่ได้รักภรรยาของฉัน ฉันจะมาอยู่กับเธอ ไม่ต้อง ตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องให้เขาได้ติดต่อหนูได้ ไม่ต้องฟังคำหวานๆนั่นอีก เมื่อเราไม่ได้ติดต่อเขาอะ เราจะเบาสบายมากขึ้น แล้วเราจะสามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นั้นได้ ข้อสอง ถามตัวเองว่าถ้าหนูอยู่ต่อ มันต้องแลกอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าหนูตัดสินใจอยู่ต่อ หนูต้องทนเจ็บนะคะ เพราะบางวันเขาก็ไปอยู่กับภรรยาของเขา หลบๆซ่อนๆ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหนูได้ ไม่สามารถที่จะมีตัวตนในโซเชียลได้ ไม่สามารถที่จะมีตัวตนในโลกของเขาได้ แค่แบบแอบๆลับๆอะไรแบบนี้ ถามตัวเองนะคะ แล้วก็ถามตัวเองว่า ถ้าหนูถอยออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว หนูจะต้องได้อะไร หนูจะต้องแลกด้วยอะไร อย่างแรกเลยก็คือเจ็บนั่นแหละ เพราะว่าเรารักเขาไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เจ็บมันก็คือจบใช่ไหมคะ เราไม่ได้อยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว เมื่อเราเจ็บไม่นานแผลมันหายเองค่ะ เราไปเจอคนที่เขาแบบโสดจะดีมากกว่า ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้องเจ็บปวดใจที่รู้ว่าเขาไปอยู่กับภรรยาใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้ว ถามใจตัวเองเบาๆว่า เลือกที่จะอยู่ต่อหรือว่าถอยออกมาแล้วตัวหนูเองแหละจะได้คำตอบ ข้อสาม ถอยออกมาเพื่อรักษาหัวใจตัวเอง การถอยออกมาเนี่ย มันไม่ใช่การแพ้นะคะ แต่มันคือการเอาชนะหัวใจตัวเอง ถอยออกมาเพื่อรักษาหัวใจเราเอง เยียวยาหัวใจบาดแผลของเรานะคะ เมื่อเราก้าวถอยออกมาจากเขาแล้วเนี่ย เรารักษาหัวใจ รักตัวเองให้มากๆ อยู่กับเพื่อนสนิทเยอะๆ อยู่กับครอบครัวเยอะๆ เดี๋ยวความเจ็บปวดนั้นจะค่อยๆจางหายไป และถ้าเกิดหนูไม่รู้ว่าหนูจะรักตัวเองยังไง ลองแต่งตัวสวยๆดูสิ แต่งตัวสวยๆ ทำสีผมสวยๆ ทำเล็บ ทำตัวเองให้หอมทุกคน เราเห็นตัวเองในกระจก เราเห็นตัวเองสวยหอม อุ๊ย เราจะคิดว่าที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปนะ ฉันไปรักคนที่มีเจ้าของ ฉันคู่ควรกับคนที่โสด คนที่เขารักฉันจริงๆ คนที่เขาเนี่ยแบบเป็นของฉัน คนที่เขาเป็นโสด ฉันแบบรู้สึกภูมิใจ คุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะ และสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยรักตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณตัวหอม คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าฉันปฏิบัติกับตัวเองดีอะ เนี่ยกลิ่นหอมๆในตัวเรานี่แหละ มันทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็รักตัวเอง ซึ่งเวลาที่ครูนุชฉีดน้ำหอมนะคะ ครูนุชจะรู้สึกว่า ฉันหอม ฉันสวย ฉันมีคุณค่าได้กลิ่นหอมๆในตัวเองแล้วรู้สึกแบบสบายใจมากๆเลยเนี่ย ฉีดไปเลยค่ะ น้ำหอมเพื่อผู้หญิงที่ move on แล้วก็รักตัวเอง ลาคาน่านะคะ เป็นกลิ่นวานิลาที่จะช่วยให้สาวๆเนี่ยอบอุ่น feeling good กับตัวเอง ทุกคนฉีดเลยค่ะ ทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะคะ เขาอยู่ได้นาน สิบหก ชั่วโมง คุณฉีดแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคลาส คุณสามารถได้ผู้ชายที่ดีกว่านี้ นี่แหละหนูจะได้คำตอบว่า หนูคู่ควรกับผู้ชายที่โสดเท่านั้นค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ คุณจะผ่าน ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแค่ไหนก็ตาม กลับมารักตัวเอง เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ลาคาน่าค่ะ ลองกดใช้ดูนะ